สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูวิธีป้องกันน้ำในสระให้ใสตลอดทั้งปีนะครับ ก่อนหน้าผมได้เคยแจ้งว่าช่วงฝนตกมากๆผมจะมาถ่ายทำให้ดูว่า น้ำในสระจะมีสีขาวขุ่นหรือจะใสตลอดเวลา นี่ครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนพอดีนะน้ำก็ยังใสนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงปัจจุบันน้ำยังใสอยู่นะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆคือผมได้ปลูกหญ้าแฝกบริเวณขอบสระเอาไว้นะครับแล้วก็ปลูกป่าเอาไว้บริเวณขอบสระนะครับ ก่อนฤดูฝนจะมานะผมได้ตัดหญ้าแฝกนะแปะบริเวณชานสระไว้นะครับขอบสระ ที่มีดิน ทำให้เวลาฝนตกก็จะไม่ชะหน้าดินบริเวณขอบสระ ลงไปในสระครับน้ำก็จะไม่ขาวขุ่นนะครับ แล้วก็ผมมีชานสระ เวลาตัดหญ้านะครับเราก็แค่ตัดหญ้ากองไว้บริเวณชานสระด้านบนนะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะ บนถนนนะจะไหลลงไปก็จะไปอยู่ที่ชานสระพอดีนะครับไม่ไหลลงไปในสระทำให้น้ำไม่ขุ่นนะครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ผมทำแบบนี้มาหลายปีแล้วครับน้ำก็จะไม่ขุ่นนะครับน้ำก็จะใสอย่างนี้ตลอดทั้งปี แล้วผมก็ใช้น้ำนี้ครับตลอดเพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้ำประปาในการใช้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือก่อนช่วงเข้าฤดูฝนนะครับเรายังไม่ควรตัดหญ้านะครับ อพอใกล้ๆฤดูฝนหรือฝนตกมาหนึ่งครั้งนะครับน้ำอาจจะมีสีขาวขุ่นบ้างแต่ก็จะไม่เยอะเราจะเริ่มตัดหญ้าในช่วงนั้นนะครับตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าแฝกหรือหญ้าต่างๆนะ คุมบริเวณหน้าดินไว้นะครับ เมื่อคุมบริเวณหน้าดินไว้ปุ๊บเวลาฝนตกก็จะไม่ ขุ่นนะน้ำในสระจะไม่ขุ่นนะครับดินก็จะไม่ชะหน้าดินลงไปในสระ ทำให้สระน้ำไม่ขุ่นนะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆครับแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นตลอดนะครับจนกว่า จนหมดฤดูฝนแล้วเราค่อยตัดหญ้าอีกหนึ่งครั้งนะครับตัดหญ้า ในช่วงหลังพรรษาไปแล้วนะครับหลังออกพรรษาไปแล้วหรือปลายฝนต้นหนาวนะครับ เช่นเดียวครับการตัดแต่งกิ่งไม้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับจะทำให้แผลเขาว่าไม่เจอน้ำฝนเราก็จะแห้งได้ดีนะครับ ก็พาท่านมาดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับ เดี๋ยวเราพอมาถึงหน้าแล้งนะผมจะถ่ายทำให้ดูอีกทีว่าน้ำในสระเป็นไงเวลาตัดตัดยังไงนะครับจะทำให้น้ำไม่ขุ่นในของปีหน้านะครับแล้วสามารถใช้น้ำได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนหรือช่วงฤดูแล้งนะครับน้ำก็จะไม่ขุ่นนะครับมันก็สามารถใช้น้ำได้นะครับ อย่างที่บอกผมใช้น้ำในสระนี้ตลอดนะครับ ระยะสระผมใช้ในหนึ่งปีก็อยู่ประมาณไม่เกินสองเมตรหรือสามเมตรครับยุบลงไปนะครับ น้ำสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับสระลึกอยู่นะครับแล้วสระก็กว้างอยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับที่ผมขุดไว้ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับ ฝากกดติดตามชม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ